พาลูกเที่ยวญี่ปุ่นด้วยตัวเอง EP 3 ก้าวเข้าสู่วันที่ 3 แล้วนะคะสำหรับทริปนี้ เช้าวันนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยวในส่วนของเมือง Shizuoka กันบ้างค่ะ โดยที่แรกที่เราจะไปนะคะก็คือ Mountain Fuji World Heritage Center หรือพิพิธภัณฑ์ภูเขาไฟฟูจิค่ะ แต่เสียดายมากๆเลยค่ะ วันนี้เราไม่ได้เช็คนะคะว่าเขาปิดทำการไหม ดันมาตรงกับวันที่เขาปิดพอดีเลยนะคะ เราก็เลยได้มาถ่ายรูปกันอยู่แค่บริเวณด้านนอกนั่นเอง
ยูนิยูนะภูเขาไฟฟูจิอยู่ตรงไหนลูก
เห็นไหมอยู่ด้านหลัง
มองเห็นไหมคะ
โอ้ยขายาวเลยแม่
อ๋อสวยนุ่นนุ่น
ตัวอาคารของพิพิธภัณฑ์นะคะ เขาจะออกแบบในรูปทรงของภูเขาไฟฟูจิค่ะ แต่กลับด้านกันนะคะ แล้วบริเวณด้านหน้านะคะ เขาก็จะเป็นน้ำค่ะ เมื่อถ่ายรูปนะคะ มันจะสะท้อนกับเงาของภูเขาไฟฟูจิ สวยงามมากๆเลย เสียดายมากๆเลยค่ะ ที่เราไม่ได้เข้าไป ถัดมานะคะ เราก็ไปกันที่ศาลเจ้าฟูจิซานฮอนกุเซนเกนทริน เป็นอีกศาลเจ้าหนึ่งนะคะ ที่บริเวณด้านหน้าศาลเจ้าเนี่ยจะมีเสาโทริอินะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะถ่ายรูปกับภูเขาไฟฟูจิได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าวันนี้ท้องฟ้าไม่เป็นใจให้เรานะคะ เราก็เลยไม่เห็นภูเขาไฟฟูจิก็เลยได้เข้ามาแค่เที่ยวชมวัดนะคะ แล้วก็ทำบุญรวมถึงไหว้พระด้วยค่ะ
อยู่นี้อยู่นะมาดูป๊าป๊าเขาให้เขาคำนับสองทีก่อน อย่างนี้หนึ่ง สองเสร็จแล้วก็ยกมือไหว้
อธิษฐานลูก ยกมืออธิษฐานเลย
บอกว่า ขอให้หนูเป็นเด็กดี ขยัน เรียนหนังสือเก่งๆ ไม่ดื้อไม่ซนพูดด้วย ขอให้หนูขยัน
ขอให้หนูขยันขอให้หนูเรียน
เรียนเก่งๆ
ขอให้หนูได้เป็นหนู เก่งๆอยากให้หนู
เชื่อฟังพ่อแม่
ให้รักคุณพ่อฟัง
โอเค
คุณพ่อคุณแม่ให้รักคุณพ่อคุณแม่
โอเคค่ะ
อืม อ่ะโค้งหนึ่งทีค่ะ โค้งหนึ่งที
แล้วก็โค้งหนึ่งทีค่ะ
โค้งทางนี้ หันมาทางนี้
โอเค
อ่ะโค้งหนึ่งทีค่ะ
อืม
ต่อมานะคะเราก็นั่งรถไปขึ้นกระเช้า Izu พาโนรามาพาร์ค เราจะขึ้นกระเช้าขึ้นไปบนยอดเขาค่ะ เพื่อจะไปชมวิวภูเขาไฟฟูจิแบบพาโนรามาเลยนะคะ ด้านบนนี้นะคะ นอกจากจะมีภูเขาไฟฟูจิแล้วนะคะ ก็จะเป็นชมวิวของอ่าวซูรุงะกับอ่าวฮาโกเน่นั่นเองค่ะ
เสียวไหม
มายืนตรงนี้ก็ได้หรอวะ
ไม่เจ๋ว
จริงหรือเปล่า
โอ้ขึ้นสูงแล้วเห็นไหม
เอามาถ่ายให้เลย
จริงหรือเปล่าไม่เสียวอ่ะ
สำหรับใครที่ชอบนั่งกระเช้านะคะ บอกเลยว่านั่งที่นี่นะคะ ได้จุใจได้ชมวิวแบบฉ่ำๆแน่นอน เพราะว่าเขาใช้เวลาประมาณ 7 นาทีเลยนะคะ เราก็จะได้เห็นวิวแบบ สวยมากๆเลยนะคะยูนิยูนะชอบขึ้นกระเช้ามากๆเลยนะคะ แต่ว่ากระเช้าของที่นี่เนี่ยก็จะมีความหวาดเสียวเล็กๆค่ะ บริเวณที่เป็นเสานะคะ มันก็จะสั่นๆนิดนึงค่ะยูนิยูนะก็เลยจะตกใจนิดหน่อยนะคะ แต่ว่านั่งไปสักพักก็คือชินค่ะ พอเราเข้ากระเช้าไปนะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะให้โปสการ์ดเราเท่ากับจำนวนคนที่มานั่งด้วยนะคะ พอขึ้นไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะเขียนโปสการ์ดแล้วก็ส่งกลับมาที่ไทยได้ด้วยค่ะพอถึงด้านบนนะคะ เราก็จะเดินไปพบกับจุดชมวิวที่สวยงามมากๆเลยค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยท้องฟ้ายังไม่เป็นใจสำหรับเรานะคะ ตั้งแต่เช้าแล้วที่เราไป Fuji World Heritage หรือว่าไปศาลเจ้านะคะ เราก็จะเห็นหมอกค่อนข้างเยอะ พอเราขึ้นมาบน Izu Panorama Park เนี่ย เราก็จะเห็นแค่โคนของภูเขาไฟฟูจิเช่นเดียวกันค่ะ
ฟูจิก็จะอยู่ตรงนี้ เห็นนิดนึงนะ แต่ไม่เห็นปลาย
ไม่ใส่หมวก
นี่
เอาไหนนุ่น
ฟูจิจะอยู่ตรงนี้ ใช่ มันมองไม่ค่อยเห็นปลายยอดเท่าไหร่ สวยมากเลยนะคะ วิวด้านบน
ตรงนี้เขาเรียกว่าคาบสมุทรไอ้คาบ
อีเสือ
สมุทร อีสุ
เขียนโปสการ์ด วาดหัวใจก็ได้วาดหัวใจ ไหนวาดหัวใจหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้อยากวาดกลม
วาดกลมๆ
เด็กๆก็หากิจกรรมทำกันนะคะ
โอ
ระหว่างร้อโดยการนั่งเขียนโปสการ์ดที่เขาให้มานะคะ
วาดเขียนยูนะหรือยูนี้นะคะเนี่ย
ๆอยู่นะ
เหรอคะวาดหัวใจด้วยได้ไหมคะ นี่นะยูนิยูนะเขียนโปสการ์ดนี่ โปสการ์ดแบบนี้เลย
มันมีความแบบมินิ
มีเกาะ เกาะมันน่ารักมากเลยดูดิเนี่ย
แต่ว่า
เห็นไหม
ใช่คิดว่ามันเป็นเกาะที่เหมือนทางเดินเชื่อมนะเพราะติดอยู่แค่นี้
มันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย เกาะน่ารักมากเลย
ด้านบนจะมีร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ค่ะ แล้วมีมุมนั่งหลายแบบมากๆเลย มีทั้งมุมโซฟาหรือจะเป็นนั่งแบบห้อยขาหันออกไปด้านนอกเพื่อชมวิวด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็สั่งไอศกรีมกับ
นี่ อยู่กับป๊าป๊าด้ว
ขนมเค้กกันมาค่ะ เพื่อที่จะทานระหว่างรอเผื่อท้องฟ้าจะเปิดนะคะ
ย
ให้เราได้ถ่ายกับวิวภูเขาไฟฟูจิเต็มๆอีกครั้ง ไอศกรีมของเขาอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็เค้กนะคะ ทั้งเค้กชาเขียวแล้วก็เค้กชีสเค้กเนี่ยก็รสชาติดีค่ะ พวกเราก็ใช้เวลามารุมมาตุ้มกับของกินอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ชมวิวกันไปเพลินๆ เมื่อเวลาผ่านไปสักพักแล้วนะคะ ดูทีท่าว่าวันนี้หมอกน่าจะแน่น แล้วก็ไม่มีทางที่จะเห็นวิวแบบชัดเจนแน่นอนค่ะ พวกเราก็เลยต้องออกจากที่นี่กันนะคะ ไปเที่ยวบริเวณอื่นๆ เพื่อให้โปรแกรมของเราไม่เคลื่อนไปกว่านี้นะคะ นอกจากบน Izu Panorama Park เนี่ยจะมีจุดชมวิวแบบนี้แล้วนะคะ เขาก็จะยังมีศาลเจ้า เป็นศาลเจ้าขนาดเล็กนะคะ ไว้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเคารพสักการะค่ะ และก็เดินขึ้นไปด้านบนอีกนะคะ ก็จะมีบริเวณออนเซ็นสปาแช่เท้าด้วยนะคะ เที่ยวกันหนำใจแล้วนะคะ บนนี้เราก็นั่งกระเช้าลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขากลับนะคะที่นั่งกระเช้านะคะ รู้สึกว่าได้เห็นอีกวิวหนึ่งที่มันสวยงามนะคะ ทั้งที่มันเป็นวิวเดิมนะคะ แต่เรารู้สึกว่าขาลงเนี่ยมันให้ทิวทัศน์หรือให้มุมมองที่แปลกตาขึ้นนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยขาลงทำให้เรามองเห็นเนินลงไปด้านล่างได้อย่างแบบชัดเจน
ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรนะ นิซิโนซาโตเราจะพาเด็กๆมาขึ้นรถไฟ เด็กๆคะ
เย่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 
เด็กๆ Are you ready?
Yeah.
Are you ready?
Let's go. Let's
Let's go.
go.
ที่นี่คือหมู่บ้านสายรุ้ง Rainbow Village ค่ะ
เก็บตังค์เหรอคะ พี่หมีเก็บตังค่าเข้า
เอกลักษณ์ของที่นี่นะคะ เขาจะตกแต่งสวนสาธารณะในแบบ
พี่หมีเก็บตังค่าเข้านะ
ต่างๆนะคะ ทั้งสไตล์ตะวันตกและญี่ปุ่นค่ะ
ไป
มีทั้ง British Village Canadian Village นะคะ Japanese Village แล้วก็
นี่ไงก็เนี่ยเราจ่ายตังค์เนี่ยจ่ายตังค์พี่หมีเนี่ย
Fairy Garden ค่ะ
คืออะไรคะ
อันนี้เรียกภาษาไทยเขาเรียกว่าหมู่บ้านสายรุ้ง
โอเค
จะมีข้างในจะมีหมู่บ้าน6สไตล์ แล้วก็แยกไปเป็นหมู่บ้านอังกฤษหมู่บ้าน
อืม
ญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ยก็จะแบ่งเป็นสไตล์ทำสวนแต่ละแบบมีร้านอาหารทุกๆโซน
อืม นี่ ข้อมูลแน่น
อ๋อมีไหมแบบ
อันนี้สไตล์แรกสไตล์อะไรคะเนี่ย
ได้นะเนี่ย อุ้ย
สไตล์แรกเรียกว่าสไตล์อะไรคะ
อันนี้เป็น UK
อ๋ออังกฤษใช่ไหมอังกฤษ ไปทางไหนคะ
อันนี้รถบัส มีแบร์
อ้าวทำไมอ่ะ
เนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยจะจัดเป็นเหมือนอะไรนะเปลี่ยนสีแล้วก็เทศกาลไฟเป็นอย่างมีรถไฟเรืองแสงเป็นดอกไม้สวนดอกไม้ต่างๆ
รถไฟอยู่ตรงนี้รถไฟอยู่ตรงนี้ไปเราเดินไปตรงนี้กัน
ตามาเร็ว
ใครจะปั๊มตาไหม
อ๋อมีของเล่นโบราณด้วยนะ
ใครจะปั๊มตาคะ
ใครอยากปั๊มตาไหม
ตาแล้วตาป๊าป๊าแล้ว
ป๊าป๊าเล่นลูกข่างเป็นเปล่า
เอา
มีลูกข่าง
เล่นลูกข่างมา หลอกหลอกหลอกเด็กๆแล้ว ยังไงเนี่ย
อยู่นี้อยู่นะใครอยากปั๊มตา
แต้มแต้ม
อ๋อเขามีให้สแตมป์ด้วยนะ
เอาหยิบมาสแตมป์เลย
มามีป่ะ
คนละหนึ่งอันคนละหนึ่งที
อ้าว โอ้โหสวยไหม อ่าโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วให้ยูนี้บ้างอ่ะปล่อยก่อน
อยู่นี้มั่งให้อยู่นี้มั่ง
ยูนี้ปล่อยอะแต่ว่าพอดีเห็นว่าเยอะเหมือนกันก็เลยเอาไปวางแล้ว
ไปขอ ไหนขอดูหน่อย
รถไฟ
ขอดูหน่อยค่ะโอเค
พอแล้ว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 
ไป การเข้าไปชมหมู่บ้านต่างๆนะคะ สามารถที่จะนั่งรถไฟหรือรถบัสก็ได้นะคะ เขาจะเรียกว่า Romney Railway นะคะ แล้วก็ Romney Bus ค่ะ ซึ่งเรานะคะก็เลือกที่จะนั่งรถไฟเข้าไปที่หมู่บ้านที่อยู่ด้านในสุดนะคะ ชื่อหมู่บ้านเป็น Canadian Village นะคะ ก็คือหมู่บ้านของชาวแคนาดา ใช้เวลานั่งรถไฟประมาณ 10 นาทีนะคะ ซึ่งรถไฟเนี่ยก็จะแล่นผ่านทิวทัศน์ที่สวยงามค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็จะยังผ่านหมู่บ้านต่างๆอีกด้วย ซึ่งแต่ละจุดนะคะเขาก็จะมีการตกแต่งสถานที่ให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนนะคะเขาก็จะมีการจัดแสดง Lighting นะคะเป็น Illumination ด้วยค่ะ ก็จะสามารถมาเที่ยวชมได้ทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนเลย
เดี๋ยวไว้ป๊าป๊าพาไปใหม่โอเคไหมเมื่อวานรถมันเสีย
รถเมื่อวานรถมันเสียลูก เดี๋ยวพาไปใหม่
อุ้ยดูดิดูนี่อยู่ไหนอุ้ยรถไฟไปแล้วนะปูนปูนละปูนปูน้
โอ
ชึกจักชึกจักชึกจัก
ชู
รถไฟจะไป
ดูสิ
พาฉันไปไหน
ไปโคราชหรือเปล่า
ไปโคราชกดดังปาด <laughs>
นะไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่รถไฟจะตกตามป้าล่ะ
<laughs> ไม่
แล้วขากลับเรายังไงอะ เดินก็นั่งบัส
อาจจะนั่งบัสอาจจะนั่งบัส
โอเคเราเลือกเป็นแบบ one way ใช่ไหมคะ one way ลงที่แคนาดาแล้ว มาจากอังกฤษมาแคนาดา ถึงแล้ว
จะไป ของเล่นของเล่น
โอเคโอเค
ได้ค่ะได้ สวยมากเลย นายขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ <laughs>
นุ่นมึงเอาท่าตลกไว้นุ่น
ได้เหรอแม่ถ่ายทันเหรอ
กูได้
เห็นแล้วคะแม่
ได้ เฮ้ยเด็กไทยโจโจ
หน่อยค่ะสั่งอาหารหน่อยค่ะ
ขายของดิอยู่นี่ขายของดิอยู่นี่
ขอสั่งอาหารหน่อยค่ะ ขายอะไรบ้างคะโอ้มีลูกค้าเข้าร้านด้วย
เขาอยากเล่นไม่เขามี
กระโปรงเล่น
อ๋อเขาเล่นด้วยไงเอาถังให้น้องเขาบ้างสิให้น้องใส่เออนั่นน่ะ ใช่ค่ะน้องเขาอยากเล่นด้วยน่ะลูก
จุดต่อไปนะคะ เราจะไปชมใบเมเปิลเปลี่ยนสีที่อุทยานธรรมชาติซูเชนจิค่ะ จริงๆ อุทยานนี้นะคะ สามารถเยี่ยมชมได้ทุกฤดูเลยนะคะ ต้นไม้ใบไม้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปแต่ละฤดูค่ะ แต่ในช่วงนี้นะคะก็ต้องไม่พลาดแน่นอนกับใบเมเปิลสีแดงสีส้มนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าในอุทยานแห่งนี้เนี่ยจะมีต้นเมเปิลมากกว่า 2,000 ต้นเลยทีเดียว มื้อเย็นเราได้แวะรับประทานอาหารที่ร้านอาหาร local แห่งหนึ่งในตัวเมืองนะคะ
จับใบอ่ะ
อ๋อจริงๆอันนี้แจกอาวุธได้นะคะ มันก็ใบเล่ใบเล่อะ หมูมาเยอะ
อ้ำ
เนี่ยมันก็มีถ้วยนะ น้ำซุป
สาหร่าย
วากาเมะ
จากนั้นนะคะเราก็ได้ขับรถขึ้นเขาไปที่พักของเราค่ะชื่อ
อือหื
Hotel Winery Hill ห้องพักที่นี่ขนาดค่อนข้างกว้างเลยค่ะ
อ
มีทั้งมุมรับแขกนะคะ มุมเตียงนะคะ เป็นเตียง twin ค่ะ แล้วก็เป็นมุมรับประทานอาหารค่ะ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะปรับมาเป็นนอนแบบเรียวกังก็ได้นะคะ ในตู้เนี่ยเขาก็จะมีชุดที่นอนหมอนไว้ให้ด้วยค่ะ ที่นี่มีออนเซ็นแบบ outdoor ด้วยนะคะป๊าป๊าลองไปแช่มาป๊าป๊าบอกว่ามันดีมากเลยค่ะ บรรยากาศดีวิวดี ส่วนหม่ามีก็คือเหนื่อยแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงไปออนเซ็นต่อค่ะ โรงแรมนี้เขาจะเด่นเรื่องไวน์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีไวน์อภินันทนาการให้สำหรับทุกห้องเลยค่ะ คืนนี้หม่ามีแล้วก็คุณยายแล้วก็โกเนี่ยก็เลยได้จิบไวน์กระตุ้นสูบฉีดเลือดหน่อยนะคะ
ของมันน่ากินอยู่นะหมายถึงว่ามันเป็นตามสั่งทั้งหมดเลย ราเมงมี
ไวน์ของเขารสชาติดีใช้ได้เลยค่ะ
ข้าว